สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เก๋ๆสายเสกนะคะวันนี้อยู่ที่วัดเขาถ้ำระฆังทองค่ะมีระฆังเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวว่าเรามาไม่ถึงวัดระฆังหรอก เขาบอกว่าโดยส่วนใหญ่นะคะเวลาเราทำบุญสร้างกุศลค่ะหลังจากเราทำบุญแล้วเราควรจะเคาะระฆังให้ส่งเสียงค่ะโดยส่วนใหญ่บางครั้งเก็บไปบางวัดเนาะเขาก็ไม่ได้มีใครแนะนำค่ะแต่ว่าเคยเจอค่ะครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นพระอริยเจ้าท่านบอกว่าเวลาโยมทำบุญสร้างกุศลให้โยมเคาะระฆังนะคะหรือเคาะเสียงกลองเสียงใดก็ได้เพื่อส่งถึงญาติพี่น้องผู้ล่วงลับของเราที่อยู่ในแดนสวรรค์พรหมและพระนิพพานนะคะให้ได้รับรู้ว่าเราได้มาสร้างบุญกุศลอุทิศให้กับพวกท่านค่ะนี่วัดนี้มีลิงด้วยนะ นู่นไปดูน้องลิง อันนี้ไม่ใช่ลิง นี่ลิงกังโน่นลิง นี่น้องเจ้าถิ่นนะคะเขาบอกว่าสมัยก่อนมีลิงเป็นประมาณ 2-3 พันตัวเลยนะคะที่วัดนี้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันเขาบอกว่าท่านเจ้าวาดนะคะท่านชื่อหลวงพ่อโทนค่ะท่านบอกว่า มีคนมาขโมยไปซึ่ง ท่านก็ยังจับไม่ได้นะคะว่าใครเอาไปเพราะปัจจุบันน้องเหลือแค่หลักร้อยค่ะแล้วน้องก็เรียบร้อยนะน้องจะเป็นคนที่ ไม่ใช่คน <laughs> น้องเป็นลิงที่เรียบร้อยมากเลย นี่เห็นไหมไม่กัดไม่ดุไม่ข่มขู่นะคะแต่ถ้าเราไปแกล้งอาจจะอาฆาตได้ <laughs> เราก็ต้องอยู่ ห่างๆทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะ ลั่นฆ้องเนาะท่านก็บอกว่าเราทำบุญแล้วเราก็เสี่ยงทายถ้าเกิดว่าเราลูบฆ้องแล้วเสียงดังตามความเชื่อเนาะเหมือนเป็นเคล็ดมงคล ก็ ตอนนี้ทำบุญเสร็จแล้วเราก็อยากจะลูบฆ้องหน่อยนะคะ ใครไม่ว่างมาทำบุญก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะสาธุ มาที่มือก็ได้ มาถอยออกไป ก็ ทำตามเคล็ดนะคะ หลวงพ่อท่านก็แนะนำว่าทำบุญเสร็จแล้วเคาะระฆังแล้วก็มาลั่นฆ้อง ทีนี้ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนมาทำบุญนานแล้วที่ไม่ได้ยินเสียงระฆังค่ะ ก็พอดีเก๋ไปหยอดตู้ก็เป้งเป้งเป้งตลอดเลยนะคะ ก็ให้ใครว่างมานะคะ เดี๋ยวพามาดูตรงจุดนี้ เขามานี่ ค่อยๆเดินเดี๋ยวภาพสั่น เราไม่มีไม้ walker <laughs> ไม้อะไรนะ gimbal เราไม่มีไม้ gimbal ไม้ gimbal เราพังแล้ว ต้องมาทางนี้มาทางนี้ได้เห็นพระบนยอดเขา วันนี้มีศาลากลางน้ำนะคะ แล้วก็ มาจุดนี้ค่ะช่าง นี่พระค่ะ พระ อยู่บนยอดเขานะคะ เป็นพระปางธรรมเทศนาค่ะ ต้องขึ้นบันไดไป 260 ขั้นนะคะ เดินจากตรงนี้แล้วก็จะมีสะพานเชื่อมภูเขา นะแล้วก็เดินไปอีกก็มาตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็อีก200กว่าขั้น แล้วก็เดินไปอีกก็จะมีพระตรงนู้น <laughs> ซึ่ง เราไม่ไหวค่ะ <laughs> ไม่ไหว ไว้ เอาบรรยากาศดีๆมาฝากถ้าใครว่างนะคะมาค่ะที่วัด เขาถ้ำระฆังทองค่ะอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ search ใน Google ได้เป็นวัดที่สงบค่ะ แล้วก็ผู้คนไม่เยอะมากเดี๋ยวนี้ท่านบอกไม่ค่อยมีผู้คนมาทำบุญนะคะ แล้วก็ถ้าใครว่างมาซื้อข้าวโพดซื้อกล้วยอะไรมาฝากน้องก็ได้นะอะไรเงี้ยน้องๆมีกันอยู่เวลาเดินไปขึ้นบนเขาอะค่ะ ข้างบนมีถ้ำด้วยค่ะ เมื่อกี้ไปลอดถ้ำมา แต่ว่าไม่ได้ไลฟ์สดตอนนั้นเพราะว่ามันมืดมากเลย แล้วท่านก็บอกว่าปกติก็ไม่ค่อยมีใครมาขึ้นช่วงเย็นนะ เราก็เลยบอกว่าก็เราเพิ่งมาถึงวัดประมาณแบบใกล้ๆ4 โมงอะค่ะ แล้วก็ไปถวายสังฆทานกันมา ก็เลยมาถึงทางวัดเนี้ย เย็นหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ใครว่างมานะคะ สวัสดีค่ะ